สวัสดีค่ะ พวกเราช่อง
PN
เคครับ
Channel ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับพี่
Channel เป้
แล้วก็พี่
9นะครับ
เป้วันนี้จะพามาแนะนำคณะอะไรคะ คณะที่เราเรียน
คณะบริหารธุรกิจและการจัดการสาขา ธุรกิจดิจิทัลค่ะ พวกเราก็จำสาขาไม่ค่อยได้นะคะ เพราะจริงๆ พวกเราสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
ค่ะ ตึกที่เราเรียนมีตึกไหนบ้างคะพี่ก่าว
อันนี้ก็จะเป็นตึกประจำของสาขาและใครเรียนบริหารนะฮะจะเป็นตึก8ครับ
อันนี้คือตึก8
5
ค่ะ
ต่อถัดไปจะเป็นตึก7ที่เราเรียนกันประจำเลยนะครับผม
แล้วด้านหน้าเรานะคะก็คือตึก6ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาทัวร์ทุกตึกเลยที่พวกเราเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโต๊ะนั่งของพวกเราค่ะ ตึก8น้องๆคนไหนที่ ไม่มีวิชาเรียนหรืออะไรก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ให้ปริ้นค่ะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นโซนน้ำค่ะ แล้วก็มีขนมขายด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นธนาคารออมสินของเรานะคะ ถ้าเกิดใครอยากฝากเงินก็มาฝากได้ที่นี่เลยค่ะ ติดต่อได้ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวตามมาดูที่ตึก7กันเลยนะคะ ตามมาเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านชานมไข่มุกนะคะ ถ้าใครหิวอะไรก็แวะมาซื้อได้ค่ะ ไม่ได้ขายของนะคะ
ซึ่งเป็นร้านที่อร่อยมากๆค่ะ ซื้อประจำนะคะ ใกล้จะเป็นเบาหวานแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นศาลาพักใจนะคะเฮ้ยไม่ใช่ค่ะศาลารอเรียน
เป็นที่พักใจของเนทนะคะทุกคน เนทชอบมาแอบพักใจที่นี่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นตึก7ของเรานะคะ คือชั้นเรียนแต่พอดีมันมีโควิดค่ะเขาเลยปิดตึกนะคะ ถ้ามองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นที่พักห้องพักอาจารย์นะคะ ก็จะมีที่นั่งไม้อ่อนให้เรา รอเรียนหรือว่ามานั่งทำงานได้
เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ห้องพักครูของเรานะคะ ที่เราเรียนอยู่ค่ะ แต่ว่าก่อนเข้านะคะ เราก็ต้อง ล้างมือก่อนนะคะเดี๋ยวเราล้างมือก่อนนะคะ
Okay.
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกันเลยนะคะ ว่าห้องไหนเป็นห้องประจำของสาขาเรา นี่ก็เป็นห้องพักครูของสาขาธุรกิจ ขอโทษค่ะ สาขาการจัดการธุรกิจของพวกเรานะคะ ก็คือห้องนี้เลย
อันนี้ก็จะเป็นสโมสรคณะบริหารธุรกิจและการจัดการของเรานะคะ ถัดมาจากฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสระอโนดะค่ะ ก็จะรายล้อมด้วยต้นไม้ดอกไม้นะคะ สีเขียวอร่าม
ส่วนนี้จะเป็นตึก MBA นะครับจอนช่วงประมาณปี1ปี2ที่เรียนแทบทุกวันเลยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ปกติ จะประจำที่ตึก7ตึก8นะครับแต่ตอนเมื่อก่อนเนี่ยก็ เรียนที่นี่บ่อยมากเลย
ตึก MBA นะคะ ก็จะเป็นสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ ถัดมาฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นหอประชุมไทยพยอมค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปของคณะบริหารเรานะคะ ซึ่งหลายๆคนชอบมาถ่ายรูปที่นี่กัน ซึ่งแป้งกับเนก็มาถ่ายรูปตรงนี้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้นะคะ ค่ะ มุมนี้ก็เช่นกันนะคะ สวยมากๆเลย ถ้าเกิดใครอยากถ่ายรูปก็แวะมาถ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นมุมที่ดีมาก <laughs> อะไรเนี่ย
ส่วนนี้จะเป็นตึก 15 นะครับ ช่วงนี้ก็ได้เรียนนี่บ่อยมากเลย ไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างตึก 15 เนี่ย ชั้นหนึ่งก็จะเต็มไปด้วยแบบห้องพักครูนะครับ จากนั้นถัดไปนิดนึงจะเป็นห้องเหมือนมินิมาร์ททั่วไปครับ
Okay.
BBA Shop นะครับ นี่จะเป็นตึก 15 นะฮะ ถัดไปจากตรงนู้นนะครับผม จะมีอเมซอนด้วย เอาไว้แบบ สำหรับอาจารย์หรือนักศึกษาที่อยากกินกาแฟนะฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะได้พาทัวร์คณะบริหารธุรกิจและการจัดการสาขาธุรกิจดิจิทัลแล้วนะคะ ทุกตึกทุกมุมที่เราเรียนนะคะ ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจที่อยากจะเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีก็มาที่สาขาเราได้นะคะ ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ที่อาจจะ สำหรับ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปต่อเลย
เกือบสวยแล้วเมื่อกี้